สวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการใช้งาน โปรแกรม MT4 นะครับ MT4 นะครับโปรแกรมในการเทรด forex นะครับเทรดทองคำนะครับ ก็ ใช้ได้หลายบัญชีนะครับทั้งบัญชีจริงแล้วก็บัญชีเซนหรือบางคนเรียกบัญชีไมโครนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับก่อนที่จะใช้งานโปรแกรมพวกนี้ได้นะครับ ก็ต้องไปทำการ เปิดบัญชีนะครับกับโบรกเกอร์ต่างๆก่อนนะครับ โบรกเกอร์คือใครนะครับคือตัวแทนของเรานะครับที่รับเงินเราไป ซื้อขายแทนเรานะครับรับคำสั่งเรานะครับไปซื้อขายนะครับก็จะมีหลายยี่ห้อในประเทศไทยนะครับ เช่น XM นะครับเช่น Exness นะครับ IUX นะครับและอีกหลายแบรนด์นะครับมีอีกหลายแบรนด์นะครับ ก็ เลือกตามความเหมาะสมนะครับ เลือกบัญชีให้ถูกกับ ขนาดของเรานะครับว่าเงินเราแค่ไหนยังไงบ้างนะครับมีหลาย option ให้เลือกนะครับอันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โอเคมาดูหน้าตาของโปรแกรมนิดนึงครับหน้าตาโปรแกรมจะเห็นเหมือนในภาพนี้นะครับก็คือตัว ไอคอนจะเป็นสีกลมๆแบบนี้นะครับกลมๆและมีเลข4ตรงกลางนะครับคือ MT4 นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ในนี้ผมจะใช้การทดลองโดยเป็น demo นะครับ demo นะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ หน้าตาจะเชยๆนิดนึงนะครับเพราะว่าออกมาหลายปีนะครับ ออกมาหลายปีแล้วนะครับ แต่บางคนก็ยังใช้อยู่ใช้ดีอยู่นะครับ โอเคมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับมือใหม่เลยนะครับ จะสังเกตว่าเปิดมาช่วงแรกเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ คลิกด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์อยู่ซ้ายบนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ นี่ผมทดลองใน demo นะครับ โอเคหน้านี้สำคัญตรงที่ เป็นการลิงก์บัญชี ของโบรกเกอร์นะครับเข้าหาโปรแกรม MT4 นะครับก็คือให้ท่านกดปุ่ม manage account นะครับ manage account นะครับคลิกเข้าไปนะครับบรรทัดที่3จากด้านบนนะครับจะเขียนว่า manage account นะครับคลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านขวาบนเห็นไหมครับ บวกอยู่ขวาบนนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ จะมีบรรทัดที่2นะครับเขียนว่า login to นะครับเห็นไหม login to อะไรสักอย่างนะครับ คลิกเข้าไปนะครับตรงนี้ นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อโบรกเกอร์นะครับ ที่เราไปสมัครเปิดบัญชีเทรดไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น XM Exness IUX และอีกหลายแบรนด์นะครับว่าไปนะมีหลายแบรนด์มากเลยนะครับ Hot Forex อะไรก็มีนะฮะเยอะแยะเลยนะครับ ก็พิมพ์ลงไปตรงนี้นะครับพิมพ์ลงไปเลยนะครับพิมพ์ไป พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับกดปุ่มค้นหานะครับมันจะเจอชื่อโบรกเกอร์เหล่านั้นนะครับ นะผมลองให้ดูนะครับผมลองมั่วนะครับ สมมติผมพิมพ์ XM Global นะครับ นี่นะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ให้เลือกให้ถูกยี่ห้อนะครับ ที่เราต้องการนะครับเลือกให้ถูกนะครับ หลังจากเลือกถูกยี่ห้อโบรกเกอร์ที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ข้อมูลการสมัคร จากฝั่งโบรกเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อล็อกอินนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนั้นต้องเลือกให้ถูกนะครับ ห้ามผิดนะครับตรงนี้นะครับถ้าผิดเนี่ยจะลิงก์กันไม่ได้นะครับ โอเคก็ตัวนี้ก็กรอกเข้าไปชื่อนะครับเลขที่บัญชีกรอกเข้าไปนะครับ password ที่ท่านมีก็กรอกเข้าไปเนี่ยผมมั่วนะครับเป็นการจำลองเฉยๆนะครับ หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดปุ่ม sign in เห็นไหมครับ sign in อยู่ด้านล่างสุดนะครับ กดเข้าไปนะครับปุ่ม sign in ด้านล่างสุดนะฮะ กดเสร็จเรียบร้อยนะครับสมมุติว่ากดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ นะครับ ถ้าลิงก์ถูกต้องนะครับ เจอกับเซิร์ฟเวอร์ถูกต้องนะครับบัญชีเราเจอเรียบร้อยนะครับมันจะโชว์ตัวเลขที่เราเติมเงินไว้นะครับ จะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับว่าเราเติมเงินไว้กี่บาทนะครับเช่นเติมไว้30ดอลลาร์ก็จะโชว์30ดอลลาร์มาเลยนะครับ จะโชว์ชื่อบัญชีนะครับชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ยอดเงินนะครับจะโชว์มาแบบนี้นะครับ หลังจากตรงนี้ผ่านเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ผ่าน ทำยังไงดีนะครับก็กลับไปเช็คใหม่นะครับว่าพิมพ์อะไรถูกผิดหรือเปล่านะครับ อาจจะพิมพ์ผิดตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องพิมพ์ให้ถูกหมดเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ถ้าเจอเสร็จเรียบร้อยนะครับคลิกบัญชีที่เราต้องการเข้าไปแบบนี้ นะครับเป็นการ Active บัญชีนะครับบัญชีที่อยู่บนสุดคือบัญชีที่ Active นะครับที่เราใช้งานอยู่นะฮะ นะครับต่อมานะครับ สังเกตด้านล่างซ้ายนะครับจะมีปุ่มลูกศรเห็นไหมครับ ลูกศรอยู่2ตัวนะครับเห็นไหมตัวนี้ นะครับ นี่นะครับผมกดไปแล้วเป็นสีฟ้านะครับ ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับตัวนี้นะครับ หน้านี้ต้องการแสดงว่า สิ่งที่เราจะเทรดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมันจะมีหลายคู่เงินนะครับ และก็หลายผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำ นะครับหรือว่าน้ำมันหรือว่าค่าเงินอะไรเงี้ยนะครับค่าโลหะเงินแบบนี้นะครับมีหลายตัวนะครับ โอเค ถ้าไม่มีแบบนี้ทำยังไงนะครับจะลบออกได้ยังไงนะครับมาดูการเพิ่มการลบนะครับ จะมีปุ่มดินสออยู่ด้านบนเห็นไหมครับ คลิกปุ่มดินสอนะครับ กดรูปถังขยะนะครับ แล้วก็ติ๊กในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ <coughs> แล้วก็กดรูปถังขยะแบบนี้ เป็นการลบทิ้งนะครับ เห็นไหมจะเหลืออันเดียวแล้วนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มทำยังไงดีนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มก็กดบวกด้านขวาบนนะครับ แล้วก็ค้นหา symbol นะครับค้นหาสัญลักษณ์ที่ต้องการเทรดนะครับเช่นผมต้องการค้นหาทองนะครับผมก็พิมพ์ XAU เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเลยฮะเป็นคำว่า gold นะครับผมคลิกคำว่า gold แบบนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มทองขึ้นมาในระบบ นี่นะครับ back กลับไปก็จะเป็นทองขึ้นมาแล้วนะครับ XAU USD นะครับ สมมุติผมเลือกจะเทรดทองนะครับ ก็คลิกไปที่ปุ่มทอง นะครับ ปุ่มก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เลือกคำสั่ง Open Chart เห็นไหมครับ Open Chart ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้องการซื้อขาย ทำยังไงดีนะครับทำยังไงดีนะครับ ถ้าต้องการซื้อมองว่าทองจะขึ้นนะครับ ต้องการซื้อ buy นะครับ มองว่าทองขึ้นต้องการซื้อ buy นะครับ จะมีปุ่มด้านขวาบนสุดเห็นไหมเป็นรูปกระดาษพับนะครับ และมีปุ่มบวกด้านบนเห็นไหมฮะ คลิกเข้าไปนะครับ แบบนี้ นะครับ ต้องการซื้อ จำนวนเท่าไหร่นะครับ สำหรับมือใหม่อย่าเพิ่งซื้อเยอะนะครับ ซื้อเยอะเลยตายกันมาเยอะนะครับ ซื้อเยอะเนี่ยตายกันมาเยอะเลยนะครับ ซื้อน้อยๆก่อนนะครับ ซื้อจาก 0.01 หลอดก็พอนะครับ กด ที่ปุ่มตัวเลขนะครับ แบบนี้ นะครับ เหลือแค่ 0.01 หลอดนะครับ มันจะมีลบกับบวกเห็นไหมฮะเรากดปุ่มลบ 0.1 เห็นไหมฮะก็ เอาต่ำสุดนะครับ 0.01 หลอดนะครับ ด้านล่างจะมีปุ่ม buy กับ sell นะครับ มองว่าทองขึ้นกด buy นะครับ ผมกด buy ดูก่อนนะครับ นี่ฮะมองว่าทองขึ้น เขาจะบอกว่าเปิดออเดอร์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเปิดออเดอร์ให้เรา ที่ XAU เป็นการ buy 0.01 หลอตนะครับ ถ้าเป็นสังเกตด้านขวาล่างนะครับ จะมีปุ่มกระพริบไปกระพริบมาสีแดงสีเขียว สีแดงสีแดงสีฟ้านะครับ ถ้าสีฟ้าเนี่ยแสดงว่าคุณได้กำไรแล้วนะครับ เอ๊ะทำไมมันง่ายจังเลยเนาะนะครับ ชีวิตจริงมันไม่ง่ายอย่างนี้นะครับ ตายกันมาเยอะนะครับ ถ้าแดงเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงมันจะแดงนะ แดงก็คือแสดงว่าเราขาดทุนนะครับ เราสักพักหนึ่งมันจะกลับเป็นสีแดงนะครับ ไม่แดงเลยนะครับแสดงว่าผมเนี่ยกดปั๊บกำไรเลยนะครับ โชคดีเหลือเกินนะครับ เวลาเล่นจริงไม่ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ที demo นี่เก่งเหลือเกินนะครับ เราสักพักไม่ยอมแดงนะครับโอเค สมมุติเอาแล้วกันนะครับ ถ้าตัวเลขที่กระพริบไปกระพริบมาด้านล่างนะครับเป็นสีแดงแบบนี้แสดงว่าคุณขาดทุนนะครับ คุณขาดทุนไปแล้วนะครับ นี่ยอดขาดทุน 19 นะครับ.09 ดอลลาร์นะครับ โอเค นะครับ และไอ้ปุ่มนี้มายังไงนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ มันจะมีปุ่มลูกศรขึ้นเห็นไหมฮะ อันนี้แสดงการ ดูว่าเราขาดทุนหรือกำไรนะครับ ปุ่มมันจะอยู่ตัวที่ 3 นะครับเห็นไหมฮะ ถ้ากลับไปดูกราฟเนี่ย ตัวที่2เนี่ยนะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับเห็นไหมกดปุ่มที่ 2 ดูกราฟนะครับ ปุ่มที่ 3 ดูว่าเราขาดทุนกำไรเท่าไหร่นะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายดีนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เราจะเห็นปุ่มที่หน้ากราฟหน้าชาร์ตเนี่ยมีเส้นสีฟ้าติดอยู่นะครับ จุดนั้นน่ะคือจุดที่เราส่งคำสั่งซื้อไปนะครับ เรามองเป็น buy นะครับ กลับไปที่หน้าที่ 3 นะครับแบบนี้ นะครับ ปุ่มเทรดนะครับ จะเป็นการบอกว่าเราขาดทุนอยู่.5 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอเคนี่การซื้อขายแบบง่ายๆนะครับ แล้วปิดคำสั่งได้ยังไงนะครับปิดคำสั่งซื้อสมมุติต้องการติดลบแค่นี้แล้วต้องการออกเลยนะครับไม่อยากให้ขาดทุนมากกว่านี้นะครับ ไปที่คำสั่งซื้อขายนะครับแล้วเลื่อนไปซ้ายแบบนี้นะครับ เลื่อนไปด้านซ้ายนะครับมันจะมีปุ่มติ๊กถูกเห็นไหมฮะ ติ๊กถูกนะครับคลิกเข้าไปนะครับ กดปุ่ม close นะครับเป็นการปิดคำสั่งซื้อแบบ ขาดทุน .7 นะครับ .8 แล้วนะครับปิดไปกดไปนะฮะนี่นะครับเขาถามว่าขาดทุนแบบนี้นะก็บอกโอเค นี่ขาดทุนแล้วนะครับ เห็นไหมครับจากเงิน 10,000 ดอลลาร์เขาจะเหลือแค่ 9,000 กว่าๆนะครับนี่การขาดทุนนะครับ การส่งคำสั่งซื้อขายและการขาดทุนนะครับ ยากไหมครับ นะครับไม่ยากนะครับอันนี้การซื้อขายนะครับ ต่อมานะครับ มาดูการเพิ่ม indicator นะครับ indicator คือ เครื่องมือช่วยในการเทรดนะครับอยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะบางคนบอกเอ๊ะทำไมเครื่องเราไม่มีนะครับแสดงว่ายังไม่ได้เพิ่มนะครับ ผมจะเอาออกไปก่อนนะครับ จะเป็นกราฟเปล่าแบบนี้นะครับ คือจะยังไม่มี indicator นะครับ ต้องการเพิ่มทำยังไงดีนะครับ ให้เราไปที่ด้านบนเห็นนะฮะ จะมีตัว F ติดอยู่เห็นไหมตัว F ติดอยู่ นะครับคลิกที่ตัว F นะครับ ด้านบนจะมีตัว F ติดอยู่นะครับ คลิกที่ตัว F เสร็จแล้วก็ มันจะมีคำสั่งตัว F แล้วก็มีสัญลักษณ์บวกเห็นไหมฮะ คลิกเข้าไป นะครับอันนี้เป็นชื่อ indicator ต่างๆนะครับ ให้เราไปร่ำเรียนมาก่อนนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวมันยาวเกินไปนะครับผมจะไม่บอกนะครับจะไม่บอกนะครับเดี๋ยวมันยาวเกินไปนะครับ แค่นี้ก็ยาวพอนะฮะโอเคสมมุติว่าผมจะเพิ่ม indicator ตัวหนึ่งชื่อว่า RSI นะครับ RSI Relative Strength Index นะครับ ให้ทำการเลือกตัว indicator ที่เราต้องการนะครับ เลื่อนมานะครับ เลือกสิ่งที่เราต้องการในแบบนี้นะครับ แล้วก็กด นะครับกดคำว่า done ด้านบนนะครับ กด done นะครับด้านบนนะฮะนี่เรียบร้อยนะครับ indicator จะถูกเสียบเข้ามานะครับ แล้วก็กด back กลับไปนะครับ back กลับไป ที่หน้าตารางนะครับ หน้าชาร์ตนะครับเราจะเห็นว่ามี indicator โผล่ขึ้นมาด้านล่างเห็นไหมครับ นะครับในที่นี้เนี่ยผมสมมุติว่าเป็นเพิ่ม RSI indicator เข้ามานะครับ ง่ายไหมครับ นะครับแบบนี้นะครับก็ indicator เนี่ยมีเยอะมากนะครับก็ไปลองศึกษากันดูนะครับว่าตัวไหนใช้ดีนะครับ โอเคนะครับนี่การเพิ่ม indicator นะครับ ต่อมานะครับ การตั้งซื้อขายล่วงหน้านะครับ ตั้งซื้อขายล่วงหน้านะครับ ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยนะครับ สมมติผมต้องการให้กราฟนะครับวิ่งมาแตะที่ ราคา 2 3 2398 นะครับ 2398 นะครับ บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงเส้นแดงนี่นะฮะ แล้วมีการซื้อขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับเป็นการ limit order นะครับ คือเราจะตั้งออเดอร์ทิ้งไว้ให้มันซื้อเองนะครับ แล้วก็ตั้งจุดเข้าจุดออกเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แค่กดไปที่รูปกระดาษด้านขวาบนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนข้างบนสุดเลยนะครับ เปลี่ยนข้างบนสุดเลย เป็น buy limit นะครับ buy limit นะครับ นี่นะครับ buy limit นะครับ เราก็พิมพ์ราคาที่เราต้องการช่องนี้นะครับ ช่องนี้พิมพ์ไปเลยนะครับ 2398 นะครับ แบบนี้นะครับ จำนวนกี่หลอตก็ว่าไปนะครับ หลอตนี้ก็อยู่ด้านบนนะครับ บรรทัดที่ 2 นะครับ เช่นแบบนี้ เห็นไหมฮะ2หลอต3หลอตเห็นไหมครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเรากดคำสั่ง place นะครับ place นะครับ ทีนี้มาดูนิดนึงครับ ใต้ราคาที่เราพิมพ์นะครับ มันจะมี 2 ตัวนะครับ คือ stop loss กับ take profit นะครับ สมมุติผมต้องการ take profit ที่ราคาเท่าไหร่ก็พิมพ์เลยนะครับ เช่นผมพิมพ์ 2399 นะครับ แบบนี้แปลว่าพอไปถึงราคา 2399 เนี่ย มันจะปิดให้เองนะครับ ปิดให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ผมต้องการให้ ยกเลิกคำสั่งนี้นะครับ คือปิดออเดอร์ไปเนี่ย ถ้าขาดทุนนะครับ ไปที่ 2397 สมมุตินะครับ 2397 นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็พิมพ์ไปแล้วก็กดคำสั่งวางออเดอร์เข้าไปนะครับ place นะครับคำสั่ง place อยู่ด้านล่างสุดนะฮะคลิกเข้าไปนะครับ คำสั่งจะถูกส่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ส่งไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะหน้านี้จะบอกเลยว่าเราวางคำสั่งไว้เป็น buy limit นะครับ ขนาดเท่าไหร่ที่ราคาเท่าไหร่จะบอกไว้หมดเลยนะครับ คลิกเข้าไปดูก็ได้ครับนี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับไปที่หน้าชาร์ตนะครับ ในนี้นะครับ เราจะมีออเดอร์ buy ติดอยู่เห็นไหมครับ 0.03 หลอต นะครับ มีการตั้ง take profit ไว้ มีการตั้ง stop loss ไว้นะครับ แบบนี้ สั้นๆนะครับ แบบนี้สั้นๆนะครับ ข้อเสียของโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรม MT4 นะครับ ก็คือท่านต้องจดจำตัวเลขด้วยตัวเองนะครับ และห้ามพิมพ์ผิดนะครับ ห้ามพิมพ์ผิดนะครับ ตัว take profit ตัว stop loss เนี่ยต้องชัวร์ก่อนส่งคำสั่งซื้อนะครับ ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายได้นะครับ นี่การตั้งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ โอเค ต่อมานะครับมาดูการเปลี่ยน time frame นะครับ ให้จิ้มไปที่พื้นของโปรแกรมชาร์ตนี้นะครับ ที่ชาร์ตนี้นะครับ มันจะมีตัวมันหมุนโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือก time frame ที่ต้องการดูใหม่ได้นะครับ เช่นกด M15 อันนี้ก็แทน 1 แท่งแทน 15 นาทีนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่การเปลี่ยน time frame นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกมาสมมติผมเลือกเป็น H1 นะครับ ก็ 1 แท่งแทน 1 ชั่วโมงแบบนี้ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ก็สำหรับมือใหม่น่าจะพอใช้เป็นนะครับ ไม่น่ายากนะครับ ลองใช้งานดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ